แล้วอาหารทานยังไงในคนที่บำรุงเตรียมตั้งครรภ์ Fertility Diet สูตรการบำรุงเตรียมตั้งครรภ์โภชนาการ Fertility Diet ห้าบวกหนึ่งคืออะไรบ้าง หนึ่ง เพิ่มโปรตีน คนบำรุงเตรียมตั้งครรภ์ต้องทานโปรตีนให้ถึง คำว่าถึงคืออะไรให้มันถึงพอดีกับน้ำหนักตัว แม่น้ำหนักตัวเท่าไหร่ให้ทานโปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม เพิ่มโปรตีน ทำไมต้องเพิ่มโปรตีน บอกแล้วว่าร่างกายคนเรามันเสื่อมไปทุกวัน เซลล์แล้วก็เสื่อมจากการใช้ชีวิต เซลล์ไข่มัน sensitive ง่าย มันต้องการโปรตีนในการบำรุง อันที่สองคือลด carb คือลดคาร์โบไฮเดรต เราต้องกินคาร์โบไฮเดรตให้ถูกต้องให้ถูกประเภท คือให้กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน กินพวกถั่ว กินพวกธัญพืช กินข้าวกล้อง กินขนมปังขัดสี นี่คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ลด carb ในที่นี้คือลดพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว พวกข้าวขาว ขนมปัง เบเกอรี่ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแม่มันจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ลดน้ำตาลลง แม่มีมีโอกาสประสบความสำเร็จในการทำเด็กหลอดแก้วถึงอีก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม คืองดหวาน งดไปเลย ชานมไข่มุกน้ำหวาน น้ำอัดลม เพราะความหวานนะแม่ มันคือตัวอนุมูลอิสระ มันไปทำให้เซลล์ไข่พัง ทำให้ร่างกายอักเสบ แม่รู้ไหมแม่กินหวานคือไปเป็นอาหารให้เชื้อโรคพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นกินให้มันพอดี คนที่เตรียมตั้งครรภ์อยากจะท้อง แม่ต้องทานไขมันดีให้ถึงด้วย พูดง่ายๆเลยถ้าแม่ทาน fat ทานไขมันไม่ถึงก็จะท้องยากเช่นเดียวกัน เพราะไขมันคือสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนของเพศหญิงตัวหนึ่งคือเอสโตรเจน คือฮอร์โมนเพศหญิง คนที่เตรียมตั้งครรภ์ไม่ว่าจะตั้งครรภ์ธรรมชาติ หรือคนที่จะเตรียมเก็บไข่ ฮอร์โมนเอสโตรเจนต้องสมดุล เพราะมันจะช่วยให้ไข่มันโต ช่วยให้ไข่สุกพร้อมปฏิสนธิ อันสุดท้ายข้อห้า เน้นสาร antioxidant อนุมูลอิสระที่ครูเกตบอกนะคะ เกิดขึ้นแม้กระทั่งตอนนี้ใช้ชีวิตหายใจไข่ก็เสื่อมทำลายเซลล์เสื่อมทุกวัน เพราะฉะนั้นเซลล์ไข่ก็ถูกทำลายง่ายมากๆจากอนุมูลอิสระ คนที่มีอนุมูลอิสระในร่างกายสูงเนี่ยจะท้องยาก เพราะร่างกายอักเสบเรื้อรังไข่ไม่ตกส่งผลต่อสมดุลฮอร์โมน แต่คนที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายสูงจะท้องได้ง่ายขึ้น เพราะมันช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ เพิ่มโปรตีน ลด carb งดหวาน ทานกรดไขมันดี เน้นสาร antioxidant และสุดท้ายค่ะบวกหนึ่งคือเสริมวิตามินบำรุง อย่าลืมนะอาหาร เจ็ดสิบ โภชนาการ สามสิบ เพราะฉะนั้นการทานห้าบวกหนึ่งก็คือทานอาหารห้าบวกหนึ่งคือเสริมวิตามินบำรุง วิตามินบำรุงนะคะ วิตามินบำรุงไข่ โอเวอร์ออล นะคะ สตรีทุกคนที่เตรียมท้องต้องทานกรดโฟลิกล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือนก่อนตั้งครรภ์ fish oil บำรุงเซลล์ไข่ช่วยให้ไข่ตกปรับสมดุลฮอร์โมน โคเอนไซม์ คิว เท็น มันช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่ บางคนเนี่ยไม่ท้องสักทีเพราะไข่ไม่มีพลังงานในการแบ่งเซลล์ วิตามิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญ ทานอาหารเน้นไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และธาตุต่างๆเนี่ยมันสำคัญมาก มันช่วยเสริมประสิทธิภาพในการดูดซึมวิตามิน เพราะฉะนั้นถ้าแม่ขาดแร่ธาตุขาดวิตามินนะคะ ร่างกายระบบร่างกายก็ไม่สมดุล ดังนั้นเราก็จะต้องเสริมวิตามินเข้าไปด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พวกวิตามินเหล่านี้นะคะ อาหาร เจ็ดสิบ วิตามิน สามสิบ นะคะ